อย่างข้อแรกเลยที่จะคุยก่อนเพราะว่าไม่มีเงินเนี่ยข้อโต้แย้งเมื่อเราคุยกับลูกค้าเสร็จแล้วอย่างที่ผมบอกว่าเขาบอกว่าไม่มีเงินใช่เราจะเจอปัญหานี้เยอะมากคือไม่มีเงินเนี่ยสิ่งที่ผมพอคุยเสร็จเรียบร้อยเปิดใจเขาได้นะใช่อ่ะผมก็อยากทำกับคุณนะแต่ผมไม่มีเงินอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าจะพูดกับเราอย่างนี้นะครับเขาจะพูดกับผมมาว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าโปรเจกต์นี้ดีมากหรอวะอยากสำเร็จนะอยากรวยกับนายนะแต่เราอ่ะไม่มีเงินนะอันนี้คือคือสิ่งที่ที่เขามองนะครับผมก็จะถามกลับไปว่าใช่ถามจริงเพื่อนอยากมีไหมอันนี้อันนี้สิ่งที่เราต้องย้อนกลับคำถามที่เขาถามว่าพอเขาบอกว่าไม่มีเงินเราต้องย้อนกลับไปเฮ้ยเพื่อนอยากมีไหมเขาก็จะบอกร้อยทั้งร้อยเขาบอกอยากมีใช่เขาบอกอยากมีใช่ถ้าอยากมีวันนี้แรกๆเราเองนะเว้ยเพื่อนเราก็ไม่มีหรอกก็เพราะคำว่ามันไม่มีนี่แหละเราถึงอยากมีเราถึงอยากประสบความสำเร็จเราถึงอยากรวยถ้าเรามีเงินนะร้อยล้านพันล้านเราไม่มาทำหรอกเพื่อนแต่ที่เราไม่ที่เราไม่มีนี่แหละเราถึงต้องมาทำเพราะเราจะได้มีไงวันนี้ที่เรามาหานายเราก็รู้ว่านายไม่มีเหมือนเราเริ่มต้นเหมือนกันวันที่เราเริ่มต้นไม่ใช่ว่าเราจะมีนะเพื่อนเราเองก็ไม่มีเงินนะอยากทำอาชีพนี้มากเลยอ่ะบางทีเราพูดจริงนะเงินก้อนแรกที่มาทำธุรกิจเนี่ยเราก็โทรไปหาพ่อหาแม่เลยเว้ยเราไม่มีเงินเราเห็นธุรกิจนี้ดีมากเลยอ่ะเราอยากทำอ่ะแต่ไม่มีเงินเราก็ไปโทรไปหาพ่อกับแม่ไปยืมทองทองพ่อแม่มาก่อนนะแล้วก็เอามาเข้าโรงจำนำเพื่อที่จะได้เงินมาทำในการวิ่งเพราะวันที่เราล้มอ่ะนายก็รู้อยู่อย่างเงี้ยเรากับนายไม่ต่างกันแต่นายยังโชคดีนายยังมีงานประจำอ่ะแต่เราไม่ได้มีงานประจำเลยแต่เราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าไม่มีงานเนี้ยเราจะทำอะไรเพื่อเราจะมีการลงทุนทุกอย่างถ้าเราจะไปเปิดซูเปอร์เหมือนเดิมเราจะไปทำนี่เหมือนเดิมเนี่ยทุกอย่างมันต้องใช้เงินหมดเลยตอนนี้เราไม่มีเราก็เลยมองว่าอาชีพที่ทำอยู่ตอนนี้เราใช้เงินแค่ก้อนเนี้ยก้อนเดียวแต่เราสามารถที่จะสร้างหยิบเงินแสนเงินล้านได้ต่อเดือน เราก็เลยมองว่าเราเนี่ยอาชีพนี้แหละที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้จากการที่เราไม่มีแต่เราจะเอาความรู้ความสามารถของเราเนี่ยมาทำแลกกับเงินที่เราคิดว่าอนาคตในการตัดสินใจทำธุรกิจครั้งนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อันนี้บางทีเราก็ต้องคุยให้เขารู้สึกว่าเขากับเราไม่ต่างกันเขาก็บอกว่าไม่มีเงินเราก็ต้องบอกว่าเราก็ไม่มีเหมือนกันช่วงแรกแต่ที่เรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะเราอยากมีเราอยากประสบความสำเร็จไงวันนี้เราเชื่อเพื่อนเว้ยถ้าวันนี้เพื่อนมาทำกับเราหรือตัดสินใจร่วมกับเราเนี่ยนายกับเราไม่ต่างกันหรอกแต่วันนี้เราประสบความสำเร็จแล้วเราก็อยากให้เพื่อนเราประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับเราเช่นเดียวกันเอานะเพื่อนวันนี้ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองดูทำในขณะที่มันไม่มีนี่แหละแล้ววันหนึ่งพอมันมีเราจะรู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่เราตัดสินใจในครั้งนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนเราเนี่ยจะจับมือและสำเร็จด้วยกันนะเพื่อนจับมือกันแล้วเราจะสำเร็จด้วยกันอันนี้บางครั้งเราก็ต้องพูดให้รู้สึกเหมือนกับว่าแล้วเขาจะต้องทำยังไงเห็นไหมครับผมผมอย่างที่บอกว่าเราเราก็ต้องบอกว่าเราก็ไม่มีมาก่อนเช่นเดียวกันแต่ที่เรามีหรือประสบความสำเร็จนี้ได้เราเริ่มต้นจากการที่ไม่มีเนี่ยไปยืมทองพ่อทองแม่มาก่อนยอมที่จะเจ็บปวดตัวเองโดยการที่ไปพูดกับพ่อกับแม่เงินก้อนสุดท้ายของพ่อกับแม่ที่มีอยู่เอามาทำเชื่อเถอะบางคนฟังแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่ได้ติดลบเหมือนเรานะเขาอาจจะไม่ได้เอาถึงขนาดยืมเงินทองพ่อทองแม่มาคนเขาอาจจะมีทองของเขาอาจจะมีเงินที่เขาฝากไว้ประจำเพื่อให้ลูกให้อะไรเนี่ยเขาอาจจะมีตรงนี้แล้วเขาจะรู้สึกโอ้โหขนาดชัยยังเอาไปเอาทองพ่อทองแม่มาจำนำเพื่อแลกกับธุรกิจที่เลยนั่นแสดงว่าเขาต้องมั่นใจอาชีพนี้มากเลยอันนี้คือคือสิ่งที่ ที่เราเองนะฮะเราก็ต้องทำตัวให้เหมือนเขาสิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าเรารู้ว่ามันไม่มีก็เพราะมันไม่มีนี่แหละเราถึงต้องทำไงถ้าเรารู้ว่าเพื่อนเรามีเว้ยถ้านายมีร้อยล้านพันล้านเราไม่มาชวนหรอกเพราะเรารู้ว่านายไม่มีไงเราเองก็ไม่มีแต่เราก็ทำไงพอเราทำแล้วเราสำเร็จอย่างนี้ถ้าเรามีรายได้โชว์เรามีภาพความสำเร็จของเราโชว์ได้นะอันนี้ก็จะทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายแต่ถ้าเรายังไม่มีโชว์เราเพิ่งเริ่มต้นเหมือนกันวันนี้เราอาจจะอธิบาย upline ของเรานะว่าวันนี้เห็นไหมเนี่ยเรามี upline คนหนึ่งนะเว้ย upline คนนี้ก็ไม่มีเหมือนเราแหละเขาเล่าชีวิตของเขามานะว่าชีวิตเขาติดลบยังไงแล้ววันหนึ่งเขาตัดสินใจทำธุรกิจเบอร์สตาร์เนี่ยผ่านไปสามเดือนหกเดือนชีวิตเขาดีขึ้นยังไงและเราก็รู้สึกว่าเขาเองกับเราไม่ต่างกันกันเลยพอเราฟังชีวิตของเขาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีพลังใจที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกับเขาอะนะเพื่อนเนี่ยนี่ upline ของเราคนนี้สุดยอดมากอะเห็นไหมจากคนไม่มีอะไรเหมือนกันพอมาทำสามเดือนหกเดือนเขามีชีวิตเปลี่ยนแปลงไงเขามีบ้านหลังใหม่เขามีรถคันใหม่นี่คือสิ่งที่เราก็เลยเราทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่จะวันหนึ่งเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเหมือน upline ของเราเราก็สามารถอ้างคนอื่นได้อ้าง upline เราได้แต่อันนี้สิ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้ข้อมูลของ upline เราด้วยหรือคนที่เราศรัทธาหรือคนที่เราเชื่อนะครับเราอาจจะเอาเก็บข้อมูลเรื่องราวของเขาชีวิตของเขามาเพื่อเอาไว้ประกอบในการนำเสนอได้เพราะบางคนเพิ่งเริ่มสมัครมาเขากับเราไม่ต่างกันแต่เราก็ต้องเอาข้อของ upline ของเราเนี่ยเรื่องราวของ upline ของแต่ละคนที่ตัดสินใจมาแล้วผ่านไปแล้วหกเดือนหนึ่งปีเนี่ยเขาชีวิตเขาสำเร็จยังไงอันนี้ก็ก็อย่างที่บอกนะก็คือว่าอ่าลองลองดูนะครับแล้วก็หรือบางทีเราอาจจะขอ cap ให้ upline เราอ่ะเอารายได้นะของเขาอ่ะ cap ไว้ให้หน่อยก็อาจจะไปไปที่อัพ upline เราก็ได้ว่าเออ upline ของเราเนี่ยทำมาได้หนึ่งปีแล้วเขามีรายได้หลักล้านต่อเดือนแล้วว่ะเอ้เป็นรายได้เป็นล้านต่อเดือนแล้วว่ะเอ้เป็นรายได้หลักล้านแล้วว่ะเห็นไหมว่าวันนี้เขาก็เริ่มจากกันไม่มีเนี่ยถ้า upline คนนี้เราฟังเรื่องราวของเขาเรารู้สึกโอ้โหเขาแย่กว่าเราอีกว่ะวันที่เขาเริ่มต้นแต่วันนี้เขาผ่านไปหนึ่งปีอ่ะชีวิตเขาดีขึ้นยังไงเขาประสบความสำเร็จยังไงดูทุกวันนี้เขาเริ่มซื้อทองเขาเริ่มชีวิตดีขึ้นจากสิ่งที่เขาคิดว่าเขาเริ่มจากการติดลบอันนี้เราก็สามารถที่จะเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้เพื่อไปประกอบในการนำเสนอลูกค้าได้แต่ทุกครั้งเราต้องพูดให้เขารู้สึกมั่นใจว่าอาชีพนี้มันจะทำให้เขาสำเร็จและชีวิตดีขึ้นยังไงอันนี้คือผมอยากให้เราเตรียมข้อมูลพวกนี้ถ้าเราเพิ่งเริ่มเราก็เอาข้อมูลของ upline เราเอาข้อมูลของผู้นำของเราที่เราเชื่อและศรัทธาหรือบางคนอาจหลายคนก็อาจจะเอาประธานเนี่ยเหมือนกันเป็นเด็กโรงงานมาก่อนวันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จวันหนึ่งเราก็อยากประสบความสำเร็จอย่างนี้บ้างเพราะประธานเองแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยนะครับผมมีมีรถเบนซ์ผมมีเงินผมมีบ้านผมมีคฤหาสน์ก็ไม่ใช่ว่าผมมาเป็น ซี อี โอ แล้วนะคือผมมีตอนที่ผมทำเครือข่ายก็อาจจะเอาชีวิตของผมเนี่ยไปเล่าให้กับลูกค้าฟังก็ได้ก็เลยทำให้เราเองก็จะช่วยในการที่เรานะปิดการขายได้ง่ายถ้าเรามีภาพพวกนี้ประกอบได้บวกกับ inner ที่เราไปถ่ายทอดด้วยความตื่นเต้นนะครับปัญหาพวกนี้การคำว่าไม่มีเงินเนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องมีละ และทำไมต้องมีเพราะถ้าวันนี้ผ่านทำเขาทำงานมาสิบปียี่สิบปีเราลองคิดเองว่าเพื่อน นายทำงานมายี่สิบปีแล้วเนี่ยทำงานที่บริษัทเนี่ย ผ่านไปยี่สิบปีนายยังบอกว่าไม่มีเงินอยู่เลย แล้วนายลองทางคิดว่าอีกสิบปีนายจะมีไหม จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้ ในช่วงที่ระหว่างที่เราทำงานเนี่ยเราก็ยังมีเงินเลี้ยงตัวเองอยู่เนี่ยเราหาอาชีพอะไรเพิ่มดีไหมอันนี้เราก็สามารถนำเสนอได้ขนาดเราทำมาสิบปียี่สิบปีในงานประจำที่เราทำอยู่นายยังบอกไม่มีเลยแล้วอนาคตนายคิดว่ามันจะมีไหมจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เราจะเอาเวลาที่เหลือหลังจากที่นายเลิกงานก็ได้นะหรือเอาช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่นายหยุดเรามาทำอาชีพพวกนี้ร่วมกันไหมเราจับมือกันเดินด้วยกันนะเราเชื่อว่าครั้งนี้มันจะทำให้เรามีเงินเข้าอีกกระเป๋าหนึ่งทำให้เรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะอันนี้คือเราอาจจะพูดไปแนวนี้ก็ได้นะสำหรับคำว่าไม่มีเงินนะครับ